มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
เติมให้สุด ลากยาวไปให้สุด ไม่หลับไม่ง่วงไม่อ่อนล้า ต้องวิตามินตาม้าส้มมิวสิก เดี๋ยวเรามาดูดแบบดุดันใน สาม สอง หนึ่ง
มาดิมาดิปากซอย มาดิมาดิปากซอย ตั้งด่านอยู่ปากซอย มาดิมาดิปากซอย
เราไม่ไปปากซอย เราจะไปท้ายซอย เพราะเรามีไฟลอย เราไม่ไปปากซอย
ยังไง ได้ยังไง มึงมาได้ยังไง
กูไม่รู้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมตามึงขวางขวางวะ
โอ้ยสัตว์เอ้ย ใครมาเล่นกับกูอย่างนี้วะ อย่าให้กูรู้นะ ว่าอย่าเอาให้ตายเลย
ขวางวะ มึงไหวปะเนี่ยกูถามจริง
ไหวครับนะ
มึงไม่ได้นอนมากี่คืนแล้วเนี่ย
เจ็ดวันครับ
เฮ้ยมึงไหวปะเนี่ย
ไหวครับนะ
ไอ้เหี้ยถ้าเป็นแบบนี้ที่หลังกูไม่ขายให้แล้วนะ
ขายให้ผมเถอะนะ ผมผมต้องการมัน
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
เหี้ยมันที่ไหนวะโคตรมัน